สวัสดีค่ะ ดิฉันประภาพินบุญศรีนะคะ ปัจจุบันเป็นครูสอนธรรมะอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันอายุย่างเข้า หกสิบ ปีแล้วนะคะ ดิฉันเคยมีประสบปัญหาในเรื่องของอุบัติเหตุ จากการขี่จักรยานแล้วมีรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาเฉี่ยวชน ก้นกระแทก หลังจากนั้นดิฉันมีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกเคลื่อน มีอาการปวดมาก ไม่สามารถนอนตรงได้ เวลานอนนี้ต้องยืดขาข้างหนึ่งตรงและอีกข้างหนึ่งต้องงอไว้ การเดินก็เดินไม่ตรงนะคะ อาการปวดเป็นอยู่เป็นระยะระยะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตแบบปกติได้ค่ะ ช่วงนั้นดิฉันทรมานมากเลย หลังจากที่มีคนแนะนำให้รู้จักกับดีบูน สามารถที่จะทำให้อาการที่ดิฉันปวดและทนทนทรมานอยู่นะดีขึ้นได้ จากการที่ได้ทานดีบูนต่อเนื่องมาระยะหนึ่งนี่ทำให้เห็นเลยค่ะว่า อาการปวดที่เป็นอยู่นะลดลง ค่อยๆลดลง แต่ในช่วงแรกที่ทานเนี่ยมีอาการปวดเพิ่มขึ้น เพื่อนก็เลยแนะนำว่าให้ลองทานโกเลจินร่วมด้วย หลังจากนั้นดิฉันได้ทานทั้งสองตัวค่ะ ทั้งโกเลจินและดีบูน เมื่อการทานโกเลจินและดีบูนเกิดขึ้นในระยะเวลาหนึ่งเนี่ย ดิฉันสังเกตเลยนะคะว่าอาการปวดที่มันเคยเป็นเหมือนปะทุขึ้นมาในช่วงแรกน่ะมันดีขึ้นเลย แล้วทำให้เราเนี่ยหายจากอาการปวดเหล่านั้นได้ ภายในเวลาไม่ถึงประมาณไม่น่าจะประมาณสามอาทิตย์นะคะ รู้สึกว่าดีขึ้นเลย แล้วหลังจากนั้นดิฉันก็ใช้ชีวิตเป็นปกติ สามารถเดินเหินได้ปกติ และก็สามารถใช้ชีวิตเหมือนคนปกติได้ ซึ่งดิฉันดีใจมากค่ะ หลังจากนั้นมาดิฉันก็ใช้ชีวิตต่อมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็สังเกตอีกอันหนึ่งที่ดีขึ้นหลังจากที่ใช้ดีบูนนี่ก็คือว่าเข่าที่เคยเสียงดังก๊อบแก๊บเนี่ย ในขณะที่เราเดินแล้วก็เคลื่อนไหวอะค่ะ อาการเข่าที่เป็นอยู่มันดีขึ้นด้วย เพราะว่าสังเกตจากการที่เราขับรถเนี่ย ในช่วงแรกๆของการขับรถเนี่ย แต่ก่อนที่ก่อนใช้ดีบูนเนี่ยมีปัญหามาก ข้างซ้ายที่เหยียบคลัตช์นะคะ จะปวดอยู่ตลอดเวลาเลย ดิฉันเองมั่นใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก และทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีบูนหรือโกเลจินก็ตามเนี่ย เป็นเหมือนกับผลิตภัณฑ์คู่กันเลย ถ้าเกิดเราทานแล้วเพื่อต้องการให้ได้เห็นผล และเห็นผลเฉียบพลันเลยนะคะ สองตัวนี้ดีมาก อยากแนะนำให้กับทุกท่านนะคะ ที่มีปัญหาอยู่ ถ้าได้ฟังคลิปนี้ขอให้ท่านเชื่อมั่นนะคะว่าท่านได้เจอผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติจริงๆ และสามารถทำให้ปัญหาทางด้านสุขภาพของเราดีขึ้นจริงๆค่ะ ถ้าให้คะแนนนะคะสำหรับดิฉันแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ คะแนนเต็มร้อยดิฉันให้ร้อยเลยค่ะ ดิฉันเป็นคนที่ทานผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เห็นผลจากการทานจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาสิ่งที่ดีสำหรับตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นในดีบูนและโกเลจินเลยค่ะ ท่านจะได้ประสบความสำเร็จในการที่รักษาซ่อมแซมร่างกายของท่านอย่างแน่นอน ขอยืนยันค่ะว่าทั้งโกเลจินและดีบูนนี้ดีจริงๆค่ะ
ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม องค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบ ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟ เพรเดน จากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง สิบ ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุน โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเพศหญิง ประชากรอีก สามสิบสี่ ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา